คลิปนี้เราจะมาทำเรื่องของใบสัก ก็จะเป็นเอาใบสักนี่แหละไปย่าง เราใช้ใบสักใบขนาดกลางไม่แก่ไม่อ่อน หรือแพทย์แผนไทยเรียกว่าใบเพสลาด ตำรายานี้เป็นตำรายาหมอพื้นบ้านทางภาคเหนือ เขาก็จะใช้รักษาอาการที่ปัสสาวะแล้วมีมดขึ้น หรือเรารู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งก็คือเบาหวานนั่นแหละ ก็คือใช้บรรเทาอาการลดน้ำตาลในเลือด เขาก็จะใช้ใบสักหนึ่งใบเอามาย่าง ลักษณะการย่างก็คือย่างพอให้มีสีน้ำตาลนะคะ เราใช้ใบสักสดๆนะ เอามาย่างแล้วเราก็ใช้1ใบใส่ลงไปในน้ำ3ถ้วย ใส่ลงไปในน้ำ3ถ้วย แล้วก็ต้ม จะได้น้ำออกมาเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล ต้องรอให้เดือดก่อนนะ ใช้น้ำ3ถ้วยต้มให้เดือดจนน้ำเปลี่ยนสี เวลาจะรับประทานเราก็รับประทานครั้งละ1ถ้วย หรือ1แก้ว เช้ากับเย็นเพื่อบรรเทาอาการเรื่องของน้ำตาลในเลือด แต่การที่เราจะกินใบสักเพื่อลดน้ำตาลในเลือดเนี่ย หมายความว่าเราก็ต้องไปควบคุมเรื่องของแป้งเรื่องของน้ำตาลด้วยนะ ไม่ใช่กินใบสักอย่างเดียว แล้วเราก็ไม่ควบคุมแป้งและน้ำตาล การลดน้ำตาลก็ไม่ได้ผลอยู่ดี เพราะว่าโรคเบาหวานเกิดจากพฤติกรรม เกิดจากอาหารที่เรากิน ก็ต้องปรับพฤติกรรมและปรับอาหารด้วยเพื่อดูแลสุขภาพนะคะ การลดแป้งลดน้ำตาลก็ทำให้น้ำตาลลดได้แล้วส่วนหนึ่ง การกินใบสักเสริมก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกัน ถ้ากินมากเกินไปเดี๋ยวน้ำตาลต่ำก็จะเกิดภาวะช็อกน้ำตาลหรือวูบได้ ก็ควรจะต้องกินแต่พอดี เพราะฉะนั้นกิน1แก้วตอนเช้า 1แก้วตอนเย็นก็น่าจะเพียงพอแล้วต่อใบสัก1ใบกับน้ำ3ถ้วยค่ะ หลังจากที่เราเอาใบสักต้มแล้วกับน้ำ3ถ้วย ต้มให้เดือดสัก5นาทีถึง10นาที เราก็ค่อยๆคั้นกรองเนี่ยค่อยๆตักน้ำออกมา น้ำที่ได้ก็จะมีสีลักษณะแบบนี้ ต่อมื้อก็กินเท่านี้ก็พอแล้ว